สวัสดีนักเรียนชั้นม.1 ของครูทุกคนนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็คงอยู่กับ การแก้ปัญหาเนาะโจทย์ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับ เป็นตัวอย่างที่4นะครับที่คุณครูจะมาพาทำแล้วก็มา อธิบายเนาะให้นักเรียนได้ทำความเข้าใจกันไปนะครับ ในข้อที่4นะครับโจทย์บอกไว้ว่าปัจจุบันนะครับพ่อของเอิงมีอายุมากกว่าเอิงอยู่32 ปีนะครับถ้าในอีก7ปีข้างหน้านะครับพ่อจะมีอายุเป็น3เท่าของอายุของเอิงจงหาว่าปัจจุบันเนี่ยพ่ออายุเท่าไหร่ เลยครับเราก็จะมาดูแล้วก็แทน ตัวแปรนะครับเพราะฉะนั้นในข้อนี้เราต้องการหาอายุพ่อของเอิงเราก็เลยให้ x นะครับแทน ให้ x เนี่ยแทนอายุพ่อของเอิงไปเลย จากที่โจทย์บอกว่าปัจจุบันพ่อเนี่ยอายุมากกว่าเอิง32 ปีถูกไหมครับพ่ออายุมากกว่าเอิง32 ปีแสดงว่าอายุเอิงก็คือเอาอายุพ่อเนี่ย ลบ32ก็จะเป็นอายุของเอิงเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าเอิงเนี่ยอายุ x ลบ32 ปีอันนี้คืออายุของเอิงนะครับทีเนี้ยในอีก7ปีข้างหน้าใช่ไหมเขาพูดถึงใน part อนาคตอีก7ปีข้างหน้าเอิงจะอายุเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอายุอีกของเอิงก็ต้องบวกเพิ่มไปเท่าไหร่ครับบวกเพิ่มอีก7เนี่ยเราก็บวกเพิ่มไปอีก7บวกอีก7ก็จะได้เป็นx บวก32บวก7ซึ่งมันก็คือ x ลบ25นั่นเองเพราะฉะนั้นในอีก7ปีข้างหน้าเอิงจะอายุ x ลบ25ปีนะครับแล้วพ่อล่ะพ่ออายุเท่าไหร่ในอีก7ปีข้างหน้า นะครับอีก7ปีข้างหน้าพ่อจะอายุ ตอนนี้พ่ออายุเท่าไหร่ครับพ่ออายุ x เพราะฉะนั้นอีก7ปีข้างหน้าก็บวกอีก7พ่อก็จะอายุ x บวก7ปี ทีนี้โจทย์บอกอีกว่าอีก7ปีข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น อีก7ปีข้างหน้าครับพ่อจะมีอายุเป็น3ส่วนของอายุของเอิง พ่อจะมีอายุเป็น3ส่วนของอายุเป็น3เท่าไม่ใช่3ส่วน3เท่าของอายุของเอิงอีก7ปีข้างหน้าพ่อจะมีอายุเป็น3เท่าของอายุของเอิง โอเค เรามาดู7ปีข้างหน้าพ่ออายุเท่าไหร่ครับพ่ออายุ x บวก7เราเป็นก็คือเท่ากับ3เท่าก็คือคูณ3อายุของเอิงคูณกับอายุของเอิงก็คือคูณกับ x ลบ25เพราะฉะนั้นเราก็จะได้สมการนี้ออกมา ก็คือ x บวก7เท่ากับ3คูณกับในวงเล็บ x ลบ25ครับถ้าเจอแบบนี้เราก็จะกระจาย3เข้าไปในวงเล็บก่อนเพราะฉะนั้นข้างหน้านี่ก็คือเหมือนเดิมอยู่เนาะ โอเคก็กระจาย3เข้าไป3คูณ x ก็ได้ 3x 3คูณลบ25ได้ลบ75นะครับได้ลบ75โอเค จากนั้นครับ จากนั้นเราก็จะ ย้ายข้างนะครับ เอาตัวแปรไปอยู่กับตัวแปร เอา x ไปอยู่ x ไปอยู่กับ x ตัวเลขก็อยู่กับตัวเลข เราก็จะย้ายตัวน้อยไปหาตัวมากนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเราจะย้ายลบ75มาฝั่งนี้ เนาะ แล้วก็ย้าย x มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้มีใครที่ไม่ได้ย้ายไปก็คือมี 7 อยู่ ลบ75 ย้ายมาก็เป็นบวก 75 นะครับ โอเค ฝั่งนี้มี 3x อยู่ ย้าย x มาก็มาลบนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ ตัวนี้บรรทัดนี้ออกมาเป็น 7 บวก 75 เท่ากับ 3x ลบ x นะครับ 7 บวก 75 ก็เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 82 3x ลบ x ก็เป็น 2x นะครับ เพราะฉะนั้น x นะครับ ก็จะเท่ากับย้าย 2 ไปหาร 82 ส่วน 2 ก็คือได้เท่ากับ เพราะฉะนั้น x ก็จะเท่ากับ 41 นั่นเอง แสดงว่าปัจจุบันนะครับ พ่อเนี่ยอายุ 41 ปีนั่นเองนะครับ เราก็ตอบพ่ออายุ 41 ปี ตรงนี้มันสลับกันได้นะครับ มันมีค่ามันเท่ากันกับแบบนี้แหละนะครับ สลับหน้าหลังได้ เพราะฉะนั้นพ่อก็จะอายุ 41 ปีนั่นเอง ก็ตอบ 41 ปีได้เลยนะครับ เรียบร้อย 1 ข้อ โอเคนะครับ ค่อยๆวิเคราะห์ ค่อยๆทำไปนั่นแหละนะครับ ต่อมาข้อที่ 5 ครับ ข้อที่ 5 โจทย์บอกว่า พิทักษ์นะครับ มีเงินอยู่จำนวนหนึ่ง โอเค แล้วก็ใช้ไปครึ่งหนึ่งของเงินที่มีอยู่นะครับ ซื้อหนังสือ แล้วก็ซื้อขนมอีก 50 บาท ปรากฏว่าเขาเหลือเงินอยู่ 120 ก็เลยอยากรู้ว่าเดิมเขามีเงินอยู่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราก็ให้อันนี้เป็น x นะครับ เราก็เลยให้ว่า x เนี่ยแทนด้วยจำนวนเงินเดิมของพิทักษ์ ทีนี้เราก็มาวิเคราะห์ไปทีละบรรทัดตามโจทย์ของเขานะครับ จากข้อที่1เนี่ยเขาบอกว่า เขาใช้เงินครึ่งหนึ่ง ของเงินที่มีอยู่ไปกับการซื้อหนังสือ ครึ่งหนึ่งคืออะไร ครึ่งหนึ่งคือการ หาร2ครึ่งหนึ่งคือหาร2เพราะฉะนั้นครึ่งหนึ่งของเงินที่มีอยู่เอาอะไรมาหาร2เงินที่มีอยู่ถูกไหมครับ ก็คือเท่าไหร่ x ดังนั้น เขาก็ใช้เงินไปเท่าไหร่ในการซื้อหนังสือชื่อก็คือใช้ไป x ส่วน2นั่นเอง ครึ่งหนึ่งของเงินที่มีอยู่ นะครับ ใช้เงินไป x ส่วน2บาท ใช้เงินไป x ส่วน2บาทนั่นเองนะครับ จากนั้นเขาก็เอาไปซื้อขนมอีก50บาท ซื้อขนมอีก50บาท สรุปแล้วเขาก็จะใช้เงินไปทั้งหมด ซื้อหนังสือไป x ส่วน2แล้วก็ซื้อขนมอีก ซื้อขนมอีก50เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาใช้เงินไปเท่านี้ครับ x ส่วน2บวก50 บาท แต่เขาเหลือครับเขาเหลือ120เขาเหลือ120จะรู้ได้ไงว่ามันเหลือ120เราก็ต้องเอาเงินที่เขามีทั้งหมดลบกับเงินที่เขาใช้ไปถูกไหมแล้วมันก็จะเท่ากับ120เราอันนี้ก็คือจะรู้เงินเหลือ มีทั้งหมดเท่าไหร่แล้วก็ลบกับเงินที่ใช้เราก็จะรู้ว่าเราเหลือกี่บาทถูกไหมครับเพราะฉะนั้น120เนี่ยเกิดจากอะไรเกิดจากเอาเงินทั้งหมดลบด้วยเงินที่ใช้ เกิดจากเงิน ทั้งหมด นะครับ ลบกับ เงินที่ใช้ แล้วจะต้อง เท่ากับ120นั่นเองเท่ากับ120โอเคเขียนใหม่ดีๆก่อน นะครับแล้วเงินทั้งหมดคือเท่าไหร่ครับเงินทั้งหมดก็คือ x ส่วนเงินที่ใช้ก็คือที่อยู่ข้างบนนี้ถูกไหมครับโอเค เพราะฉะนั้นเราก็จะได้สมการเป็น x นะครับ ลบกับ x ลบ2 x ส่วน2บวก50แล้วเท่ากับ120 120แบบนี้โอเคดังนั้นมันลบอยู่ในวงเล็บแล้วก็กระจายลบเปิดวงเล็บนะครับการเปิดวงเล็บเนี่ยก็คือเอาลบเข้าไปข้างในใช่ไหมเพราะฉะนั้น เครื่องหมายก็จะต้องเปลี่ยนนะลบอันนี้ก็เป็นลบลบเจอบวกกลายเป็นลบนะลบ50ก็คือเงินทั้งหมด ลบกับเงินซื้อหนังสือลบกับเงินซื้อขนมแล้วจะต้องเหลือ120โอเคครับเราก็จัดการ โอเคย้ายอันนี้ไปอันนี้ก็ลบกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็จะเหลือก็จะได้เป็น x นะครับ x ลบกับ x ส่วน2ลบกับ x ส่วน2เท่ากับ120บวกกับ50นั่นเอง ทีนี้ x ลบกับ x ลบกับ1 x ลบกับ x ส่วน2ได้เท่าไหร่ เราก็ต้องทำส่วนให้เท่ากันโอเคเราคิดตรงนี้ก็ได้ นะครับทำส่วนให้เท่ากันคูณ2เข้าไปมันก็คือ2มันก็คือเท่าไหร่มันก็คือ 2x ใช่ไหม ทำส่วนให้เท่ากันอ่ะมันก็เป็น 2x ส่วน2ลบกับ x ส่วน2ก็คือคูณนะคูณ2เข้าไปในตรงนี้คูณ2ส่วน2เข้าไปเพราะฉะนั้นลบกันแล้วอ่ะมันก็จะได้เท่ากับ x ส่วน2เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับเท่ากับ x ส่วน2เพราะฉะนั้นข้างหน้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นx ส่วน2เท่ากับบวกกันได้170ดังนั้น x ก็เท่ากับ170คูณ2ย้าย2ขึ้นไปคูณ ย้าย2ตัวนี้มันหารอยู่ใช่ไหมก็ขึ้นไปคูณนะครับคูณ2ก็จะได้ว่า x เท่ากับ140นั่นเอง คูณตรงนี้เขียนเป็นวงเล็บจะได้ไม่สับสนนะครับ2ไม่ใช่240สิ340ได้340บาทเพราะฉะนั้นเราก็ตอบได้เลยว่าเดิมนะครับพิทักษ์เนี่ยเขามีเงินอยู่340บาทนั่นเอง นะครับ340บาทนั่นเอง โอเคไหม ต่อมาครับต่อมาโจทย์ข้อที่6ครับข้อสุดท้ายของคลิปนี้ถังใบหนึ่งนะครับมีน้ำอยู่3/4ของถังหลังจากเขาใช้น้ำไป 3.5 ลูกบาศก์เมตรเหลือน้ำอยู่1/2ของถังถังใบนี้จุน้ำได้กี่ลูกบาศก์เมตรเพราะฉะนั้นเราก็เอาสิ่งที่เขาถามนี่แหละมาตั้งเป็นตัวแปรนะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า x เนี่ยเท่ากับx แทนนะครับ x แทนความจุ ของถัง นะครับก็จะได้ว่า x แทนความจุของถัง x แทนความจุของถังนะครับจากนั้นเราก็มาวิเคราะห์ทีละบรรทัดเขาบอกว่ามีน้ำอยู่3/4ของถัง3/4ของถังคือเท่าไหร่3/4ของถังจะเขียนเป็นยังไงของคือคูณแล้วถังมีความจุเท่าไหร่คือ x เพราะฉะนั้น3/4ของถังก็คือ3/4คูณอยู่กับตัว x นั่นเอง นะครับ ลูกบาศก์เมตร โอเคจากนั้นเขาบอกว่าใช้ไป 3.5 35 ลูกบาศก์เมตรแสดงว่าใช้ไปก็ต้องเอาไปลบออกถูกไหมใช้ไปแสดงว่าน้ำเหลืออยู่เท่าไหร่ครับ น้ำของเราก็จะเหลืออยู่เท่านี้ ไปลบออกจากที่มันมีอยู่สิ่งที่มีอยู่ลบออกกับสิ่งที่ใช้ไปก็จะเท่ากับว่ามันเหลือเท่านี้ครับ แต่โจทย์บอกว่ามันเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งของถังครึ่งหนึ่งของถังคืออะไรครึ่งหนึ่งของถังก็เหมือนกับ3/4ของถัง ก็คือ1/2คูณกับ x นั่นเอง นะครับ1/2คูณ x นั่นเอง โอเคก็จะได้แบบนี้นะครับทีนี้เราดังนั้นเราก็จะได้สมการอันนี้ก็คือน้ำที่เหลืออยู่อันนี้ก็เป็นน้ำที่เหลืออยู่ก็จะได้สมการว่า3/4x นะครับลบ35เท่ากับ1/2x นะครับโอเคทีนี้ก็ ย้ายข้างเนาะมันบวกมันลบอยู่ก็ย้ายไปฝั่งนู้นอันนี้ก็ย้ายมาหา x นะครับก็จะได้เป็น3/4x ลบกับ1/2x นะครับเท่ากับ3/5นะครับเท่ากับ3/5แบบนี้นะครับ โอเคต่อไป ตรงนี้ครับเราก็จะมาลบกันทีนี้ลบกันยังไง ปึ๊บ ตรงนี้ ลบเศษส่วนก็ต้องทำส่วนให้เท่ากันถูกไหมมันเป็น3/4x ถูกไหมครับ ตรงนี้เราต้องทำให้กลายเป็น4ทำให้กลายเป็น4ยังไงโดยการ คูณ2ถูกไหม เราอยากให้มันเป็น4แล้วก็คูณ2ทีนี้คูณ2ก็ต้องคูณทั้งข้างบนและข้างล่าง คูณ2คูณข้างบนก็เป็น2 2คูณข้างล่างก็เป็น4ลบกัน ลบกันก็จะเป็นเท่าไหร่เนี่ย3ลบ2ก็ได้1ถูกไหม ข้างล่างไม่ต้องลบนะครับ ส่วนเท่าเดิม ก็จะเป็น1ส่วน 4x เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ1ส่วน 4x เท่ากับ 35 นั่นเอง เพราะฉะนั้น x ก็จะเท่ากับ 35 คูณ 4 ส่วน 1 เวลาย้ายไปอ่ะเครื่องหมายมันตัวส่วนมันก็จะกลับกันแบบนี้ ก็คือคูณ 4 แล้วก็หารใน 1 ก็คือ 35 คูณ 4 นั่นเองนะครับ x ก็จะเท่ากับ 35 คูณ 4 35 คูณ 4 ก็จะเท่าไหร่ล่ะ ได้เท่ากับ 140 นั่นเองนะครับ 140 ก็จะได้เท่ากับ 140 นั่นเองนะครับ 35 คูณ 4 ก็ได้ 140 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ตอบ140 ลูกบาศก์เมตรนั่นเองนะครับ โอเค วันนี้ก็ไม่มีการบ้านเหมือนเดิมนะครับนักเรียนก็จดตามที่ครูสอนไปนั่นแหละนะครับ ในคลิปจดลงในสมุดของนักเรียนนะครับ แล้วก็รอส่งในวันที่เปิดเรียนนั่นเองนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีทุกคนครับ